สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านไร่ชายทีครับเป็นฟาร์มแพะครับอยู่อำเภอเขื่องในจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมาอัปเดตฟาร์มแพะเพิ่นนะครับวงการแพะซุมื้อนี้เป็นจังไดแน่นะครับราคาไปฮอดไสแน่นะครับมื้อนี้ก็มีเกษตรกรนะครับกลุ่มเลี้ยงแพะจากบุรีรัมย์นะครับเพิ่นก็ได้มาฝึกอบรมอยู่แห่งอยู่หม่องนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้มาสังเกตการณ์นะครับเดี๋ยวเนื้อหาสิเป็นจังไดแน่นะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับขออนุญาตอาจารย์ที่แนะนำตัวให้กับพี่กับน้องหูจักนะครับ
<laughs> ครับผมทีไพฑูรย์ขาวดอกไม้นะครับชื่อเล่นชายทีนะครับรู้จักกันมาหลายคลิปแล้ว
ครับ
<laughs> ครับผม
นะ นะครับกับพาพี่น้องมาติดตามนะครับบ้านไร่ชายทีนะครับเพิ่นอยู่นี่นะครับเพิ่นก็มีฟาร์มแพะนะครับอย่างที่ในทายให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายคลิปนะครับมื้อนี้เห็นเตรียมงานนะครับ อ่าเป็นงานเกี่ยวกับหยังครับมื้อนี้
วันนี้นะครับทาง อ่าอบจบุรีรัมย์อ่านำเกษตรกรมาเรียนรู้เรื่องแพะนะครับ
ครับผม
เรื่องตลาดเรื่องตลาดเรื่องการอ่าการเลี้ยงการคัดเลือกสายพันธุ์
อ๋อ
แล้วก็การทำอาหาร
นะครับกับ
ที เอ็ม อาร์ครับผม
ครับ มื้อนี้นะครับก็มีเกษตรกรจากบุรีรัมย์นะครับผู้เป็นมีความสนใจ นะครับในการเลี้ยงแพะเนาะ
ครับ
มาเข้าอบรมอยู่บ้านไร่ชัยทีนะครับแล้วก็มื้อนี้เนื้อหาหลักๆเข้าเข้าเข้าสีแนะนำเพิ่นจังไดนะครับนี่
ก็อาจจะเป็นเรื่องตลาดก่อนนะครับเพราะบางคนเนี่ยยังเข้าใจเรื่องตลาดผิด
ครับ อืม
ว่าว่าว่ามีใครก็ได้สามารถส่งแพะออก
ครับผม
ต่างประเทศได้นะครับ
อืม
จริงๆแล้วมันมีมันไม่มีมีไม่กี่เจ้า
ครับผม
ที่ ผิดผิดนะครับว่าใครก็ได้สามารถส่งแพะออก
ครับผม อืม
ต่างประเทศนะครับจริงๆแล้วมันมีคนที่ทำเนี่ยไม่กี่ราย
ครับ
แล้วก็เรื่องของ เอ อี ซี ที่เราพูดวันนี้นะครับก็คืออ่าจะเกิดด่านเสรี
ครับ
ซึ่งกรมปศุสัตว์ทำเรียบร้อยแล้วก็คือราคาแพะ ที่จะต้องเสียภาษีนะครับ มันลดเหลือยี่สิบห้าบาท
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยสองร้อยห้าสิบบาท
อืมต่อตัวเนี่ยบ่ครับ
ต่อตัวครับ
เหลือยี่สิบห้าบาท
เหลือยี่สิบห้าบาทก็รวมกับค่าค่าทำใบอนุญาตอีกห้าบาทก็เป็นสามสิบบาท
ครับ อื
นะครับทำให้ราคามัน
มครับ
ราคาในที่จะผ่านด่านถูกลง
ครับผม
อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขของ เอ อี ซี
ครับ
นะครับซึ่ง บางอย่างจะฟรี อย่างเช่นอ่า
ครับ
เขาเรียกอะไรนะผลผลิตทางการเกษตร
อืม
พวกบักแตงบักกล้วยที่เข้ามาบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันฟรีนะครับผม
ครับ
แล้วก็วันนี้ที่ที่ได้พูดให้เกษตรกรฟังเนี่ยก็คือตลาดของเราเนี่ยแพะมันไปที่ไหนบ้าง
ครับ
ก็จะไปมาเลยังเป็นหลักนะครับ
อืม
มาเลเป็นหลักแล้วก็เวียดนามอันดับสองนะครับ
ครับ
อันดับสามนี่พม่า
ครับ
พม่านี่ทั้งซื้อแล้วก็ขายเรา
อ๋อครับผม
คือเขาขายตัวเล็กมาให้เราเขาซื้อตัวใหญ่แพะปดกลับไปกิน
ครับผม
นะครับผมแต่ในอนาคตเนี่ยถ้ารถไฟความเร็วสูงนะครับ มันเข้าพม่าเสร็จ ไปเวียดนามเสร็จนะครับ มาต่อกับเรานะครับ ตอนนี้ตลาดจะเปิดเลย
ครับ ครับอ่าอยากอยากให้อาจารย์ที่เว้าถึงว่าอ่าตลาดซุมื้อนี่การซื้อการขายเป็นจั่งใดคึกคักบ่
ครับ
นะครับ
ก็คือตลาดแพะเนี่ยอ้างอิงตามผู้บริโภค
ครับผม
นะครับตอนนี้เวียดนามให้ราคามาที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าบาท
ครับก็คือไปถึงด่าน ไปถึงด่านอ่าเขาเรียกด่านกักกันนะครับ
ครับ อืม
ที่จะออกต่างประเทศเนี่ย
ครับ
เขาให้ราคาพ่อค้ามาที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเพราะฉะนั้นเขาก็จะวิ่งเก็บกันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อ๋อครับ
ซึ่งราคาเนี้ย มันก็ผุบๆโผล่มา สี่ห้า ปีแล้ว
ครับ
นะครับตั้งแต่ผมเข้าเข้าวงการมาเลี้ยงแพะเนี่ยตอนแรกผมขายได้กิโลกรัมละห้าสิบสี่บาทนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมว่าราคาที่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ตัวผมเองว่าเป็นราคาที่เหมาะสม
ครับ
นะครับส่วนในราคาที่มันโอเวอร์เมื่อสองปีก่อน ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเนี่ยมันเป็นการปั่นตลาดของพ่อค้า
ครับผม
นะครับ
ครับเอาบัดนี้หลังจากโควิดนะครับการตลาดแพะอ่า ธุรกิจแพะนะครับเป็นจั่งใดครับเริ่มดีขึ้นหรือยัง
คือตอนนี้ จากที่เราเห็นเรื่องโรคระบาดนะ
ครับผม
สัตว์ที่มีผลกระทบเนี่ยหมูนะครับสุกรนะครับวัว เป็นลัมปี
ครับ
คนก็ไม่ค่อยกล้ากินนะครับหมูเป็นอหิวาครับ อันนี้ก็ราคาพุ่งขึ้นสูง
ครับ
แต่คนก็ยังยังทานกันอยู่ถึงแม้ราคาจะขึ้นนะครับ
ครับ
ที่ได้ยินมาอีกก็เป็น กระต่าย กับจระเข้
ครับ
นะครับ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยมันคือผันผวนตามโรคระบาด
อืม
จระเข้นี่ก็คือ อ่าเป็นสัตว์ที่เขาต้องการหนังมัน
ครับ
ถ้ามันไม่มีการ สั่งซื้อหนังมาจากจีนเนี่ย จระเข้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไม่ได้ถูกชำแหละ
ครับ
เขาถึงเอามาหั่นเป็นตัวซึ่งราคาถูกกว่าแพะเยอะนะครับ
อื ม
อ่าแต่แพะเนี่ยตลาดตอนนี้นะครับอ่าผมมาทำตลาดที่อีสานเนี่ยตอนนี้คนบริโภคเยอะขึ้น
ครับผม
นะครับก็คือมีความกล้าที่จะ ทำกินกัน นะครับในหลากหลายรูปแบบทำให้อ่าบางคนเนี่ยไม่ได้อ้างอิงราคาจากพ่อค้า
ครับ
ต่างประเทศนะครับผม
อืม
ที่ที่สัมผัสเองนะครับก็ราคา ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ที่เขาทำขาย หมายถึงว่าซื้อแพะชั่งกิโลมาร้อยเจ็ดสิบบาท
ครับ
ทำเป็นตัวให้เขานะครับ
อืม
น่าจะเป็นราคานี้แล้วก็ถ้าอ้วน ตามสเปคเลยนะครับ อ่าอ้วนแล้วก็มีเนื้อเยอะ
ครับ
ตัวนี้จะกิโลละร้อยเก้าสิบ
ครับอาจารย์ที่ครับอัปเดตคอกแพะนะครับฟาร์มแพะของอาจารย์ที่ตอนนี้มีแพะอยู่ประมาณจักตัวครับ
ตอนนี้ก็ ความเหมาะสมของผมนะครับมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับเราเคยเลี้ยงไปถึงสองร้อยตัวแล้ว
ครับ
กลับมาคิด เรื่องแรงงานนะครับเรื่องต้นทุนอาหารแล้วตอนนี้เหลืออยู่ร้อยยี่สิบแม่
ครับ ร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบแม่นี่ครับมานี่มีวิธีการลดต้นทุนอาหารจังไหนครับ
ครับ ก็ผมเคยทำมาหลากหลายสูตรแล้วนะ
ครับ
เคยทำตั้งแต่สิบห้าบาทมาแปดบาทนะครับตอนนี้ทำที่สี่บาท
อืมครับ
สี่บาทก็คือจะเป็นหญ้าสับครับหญ้าสับหรือข้าวโพดสับนะครับ
ครับ ครับ
ร่วมกับอาหารอาหารข้นนะครับที่ตอนนี้ใช้อาหารข้นที่เป็นผงนะครับ
ครับ อ๋ออาหารขน
มันก็จะ ใช้งานได้ง่าย
ครับ
เวลาเราผสมนะครับเคยใช้อาหารเม็ดแล้วแพะแพะเขาจะเลือกกินแต่เม็ดอาหาร
อืม อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอาหารข้นเนี่ย เวลาผสมกันแล้วมันจะมันจะเข้ากันดีกว่า
ครับเป็นชนิดผงจะจะทำ ที เอ็ม อาร์
ครับผม
ได้ดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับอัตราส่วนในการผสมนี่
อัตราส่วนก็คือเจ็ดสิบสามสิบ
เจ็ดสิบสามสิบคือ
ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย หลักๆในการหารจำนวนเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะครับ
ครับ
อาหารหยาบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นหญ้าสับเนี่ยเจ็ดสิบกิโล
ครับ
แต่เราต้องใส่ไอ้เนี่ยหนึ่งกระสอบ
อ๋อ
อ่าแต่ผมลดลงมานะครับก็คือเราดูโปรตีนของอาหารหยาบว่ามันเท่าไหร่
ครับ ครับ
ถ้าเป็นหญ้าที่มีโปรตีนต่ำ
ครับ
โอเคเราต้องใส่ไอ้นี่ไปเยอะ
ครับ
ถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยเราใช้หญ้าที่มีโปรตีนสูงอย่างเนเปียหรือข้าวโพดสับเนี่ย
ครับ
อ่าโปรตีนมันก็จะ สิบเจ็ด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละ
ครับ
ไอ้ตัวนี้เราก็ใส่ไม่เยอะครับเราจะใส่แค่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ ครับมันก็จะลดอ่าอาหาร อาหารขนลงอีกเพราะว่าโปรตีนเขาได้จากหญ้าแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วเขาก็บ่จำเป็นต้องใส่หลาย
ใช่
นะครับอ่า บัดนี้ในการที่เขาปรุงมื้อนี้นะครับ
ครับผม
อ่าปรุงให้แพะจักตัวครับเนี่ยที่เขากำลังเฮ็ดอยู่เนี่ย
อ่าร้อยร้อยยี่สิบตัวครับ
ร้อยร้อยยี่สิบตัว
ครับก็มื้อเดียว
นะครับ
<laughs> มื้อ
อ๋อ
หนึ่งมื้อ
หนึ่งมื้อนะครับ
ครับผมก็ก็คือประมาณสามร้อยโล
หนึ่ง สามร้อยโล
ครับผม
นะครับสามร้อยโลต่อหนึ่งมื้อนะครับเด็กอะกำลังขั้น
ครับ อ่าหนึ่งวันเพราะฉะนั้นวันนี้ทำหนึ่งมื้อก็ร้อยร้อยกิโล
ร้อยกิโลนะครับร้อยกิโลนะครับมื้อนี้เฮากับสิเบิ่งพร้อมกันครับอ่าผู้ที่เพิ่นมาเข้าอบรมเนาะนะครับกะกะกะกำลังฟังอยู่คือกันนะครับตอนนี้ก็กำลังผสมนะครับอ่าตอนแรกเลยเนี่ยคือเฮาผสมเนี่ยเฮาผสมเอาใส่หญ้าก่อนแม่นบ่ครับ
ครับผม ครับผม ครับก็มีหญ้าอ่า เจ็ดสิบโล
ครับเจ็ดสิบโลเฮาใส่เข้าไป
ครับ
ครับแล้วก็
แล้วก็หัวอาหารเนี่ยสิบกิโล
หัวอาหารสิบกิโลนะครับ
ครับแต่เราแบ่งผสมสามสามรอบ
ครับ
นะครับก็จะเป็นหญ้าอ่าสามถุงใส่อาหารสามกิโล
ครับ ครับ
ใส่หัวอาหารนะครับสามกิโล
ใส่หัวอาหารสามกิ
แล้วก็จะเพิ่มอ่าตัวที่มีวิตามิน อี นะครับเป็นลำลำอ่อน
ครับ อืมเป็นลำอ่อนนะครับ
ครับผม หนึ่ง
อันนี้
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลเท่ากับว่าที่มาสูตรของอาจารย์ที่นี่ที่ที่ใส่ที่ใส่เลี้ยงในมือนี้นะครับก็มีอยู่สามสามอย่างเนาะ
ครับ อ่า
จะเป็นหญ้านะครับแล้วก็มีอาหารข้นนะครับแล้วก็จะเป็นรำอ่อนนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะโดยการใส่เครื่องผสมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ครับ ครับผม อ่า ก็คำนวณราคาออกมาได้ก็คืออาหารอาหารข้นเนี่ยมันตกกิโลกรัมละสิบบาท
อืม
ก็สามสิบบาทสามกิโลล้ำอีกสิบบาทก็เป็นสี่สิบบาท
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็หญ้าสี่ร้อย อ่าหญ้าเจ็ดสิบกิโล
ครับ
กิโลละเก้าสิบตังค์
ครับ
นะครับก็รวมที่เท่าไหร่ <laughs> เราใช้อ่าหญ้านะครับเจ็ดสิบกิโล
ครับ ครับ
ใช่ไหม อ่าเจ็ดสิบบาท
ครับ
อาหารข้นสามสิบบาท
ครับ
แล้วก็ลำอีกสิบบาทครับเป็นร้อยสิบบาท
ครับ ประมาณร้อยสิบบาท
หารมาแล้วก็คือบาทนิดๆอ่าบาทนิดๆต่อหนึ่งกิโลอาหาร
บาทนิดๆต่อตัว เนี่ย ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าเวลาเอาไปให้เอาไปให้แพะกินเนี่ยตัวหนึ่งมันกินสามกิโล
ครับ
ก็สามบาทหน่อยๆผมตีไปสี่บาท
อืม ตีไปประมาณตัวละสี่บาทนะครับต่อต่อมือนะ
ใช่ ต่อต่อวัน
ต่อวัน
ต่อตัว
ต่อตัวนะ
เพราะฉะนั้นถ้านับต่อปีก็ก็ถูกจากเดิมที่คิดที่สามพัน
อ๋อ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่อ่าสามร้อยสิบห้าคูณ สามบาท
ครับ
เป็นเท่าไหร่สามสองเก้าก็พันกว่าบาท
ต่อปีนะครับอันนี้คือโอ้ย
ต่อปีครับผม ครึ่งหนึ่งครึ่งต่อครึ่ง
ครับเฉลี่ยแบบละเอียดแห้งนะครับฟาร์ม
ก็มันมันต้องทำครับเพราะว่าเราจะต้องรู้ต้นทุนรู้รายได้ว่าได้เท่าไหร่นะครับเพราะบางคนเนี่ยไปคิดแต่ตอนขาย
ครับ ครับ
ว่าได้ตังค์เท่านั้นเท่านี้แต่จริงๆเนี่ยไม่ได้มาหักทุน
ครับ
พอหักแล้วจริงๆก็ อ่าขาดทุนก็มีนะ
อืมครับแต่ว่าสูตรที่อาจารย์ที่เฮ็ดเนี่ยก็แพะกินดีแม่นบ่ครับ
ครับผม ก็ได้คะแนนที่ระดับสาม
อืม
ครับก็คือไม่อ้วนไปไม่ผอมไป
ครับ
นะครับก็สามารถเลี้ยงลูกให้นมได้ปกติ
ครับอ่าสูตร ที เอ็ม อาร์ ที่ว่านี่สามารถเอาให้งัวให้หยังกินนำได้บ่ครับ
ก็ตอนนี้นะครับกวาง กวางม้าแกะแพะหมูนะครับกินสูตรนี้
ครับ สูตรเดียวกันนี่ล่ะ
สูตรเดียวกันครับ
สูตรเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คืออ่าอาหาร
ครับผม
ที เอ็ม อาร์ นะครับสำหรับอ่าฟาร์มแพะบ้านไร่ชัยทีนะครับตามที่เอาไปให้กินแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกะกินดีนะครับมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับกินด้วยกันนะครับอย่างอร่อยอร่อยนะครับเอาลองอยากให้ประเมินเบิ่งว่าอาว่าในการเลี้ยงแพะนี่กว่าเราจะได้ขายนี่ระยะเวลาโดนปานใดครับ
กว่าจะได้ขายก็คือในรอบขายแพะเนี่ยมันมีขุนเล็กขุนใหญ่แล้วก็เป็นพ่อแม่พันธุ์หรือสายพันธุ์เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีระยะเวลาของมันนะครับอย่างขุนเล็กเนี่ยก็จะสามเดือน
ครับ ครับ
ก็คือไม่เกินยี่สิบกิโล
อืม
เกษตรกรเอามาขายเนี่ยก็แปดกิโลเข้ามาแล้วนะ
ครับ
แปดถึงยี่สิบโลนะครับก็คือ อ่าบางท่านเนี่ยประสบปัญหาเรื่องมันสูญเสียก่อนที่จะถึงวันขาย
อืม
ก็เลยขายเร็วขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงยี่สิบเอ็ดขึ้นไปถึงสามสิบเนี่ยก็มีน้อย
ครับ
เพราะว่ามันไม่ไม่มีแพะที่จะขุน
ครับ
ให้ให้ ให้มันใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบก็คือสามเดือน หมายถึงว่าพอออกจากท้องแม่เนี่ยสามเดือนก็จะได้ขาย
อ๋อครับผม
สามเดือนไม่เกินห้าเดือน
ไม่เกินห้าเดือน
เกษตรกรจะขาย
ครับ
ทีนี้รวมกับท้องด้วยก็จะเป็นสิบเดือน
ครับ
แต่แพะมันไม่ได้ออกลูกพร้อมกันทั้งหมดนะครับมันก็จะมีออกครั้งละสองสามแม่อย่างนี้ครับอย่างของผมเนี่ยออกไปแล้วรอบนี้นะครับ
อืม ครับ
อ่ายี่สิบสองแม่นะครับ
ครับ
ได้ลูกสามสิบเจ็ดตัว
โอ้
ครับก็มีแฝด
ครับ
อ่ามีออกครั้งละสองตัวเนี่ยหลายตัวหน่อย
อืม
นะครับก็ก็มันก็มีผลมาจากอาหาร
ครับ
นะครับบางคนเลี้ยงขี้เหนียวเนี่ยก็ <laughs> แพะมันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์มันก็จะออกลูกเดียวนะครับ
อืม ครับ
ตัวหนึ่งนะครับอ่าเมื่อกี้ออกล่าสุดก็คือแฝดห้า
แฝดหานะครับอยู่นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับสุดยอดแห่งนะครับ
ครับ <laughs> แฝดห้า ก็คือเรียกติดปากแล้วเขาก็เรียกแฝดนะแต่จริงๆเขาเรียกตกลูกครั้งละ
ครับ ตกลูกครั้งละนะครับ
อ่าหนึ่งถึงห้าตัวผมยังยืนยันนะว่าแพะออกออกลูกเนี่ยหนึ่งถึงห้าตัว
อืม หนึ่งถึงห้าตัวจริงๆเราเคยสัปดาห์ก่อนนะครับเคยไป อ่าทายอยู่อำเภอคุนหารนะครับก็เว้าได้เว้าถึงอาจารย์ที่ก็คือแพะอยู่นี่ออกลูกหาโตนะครับเดี๋ยวจังได๋มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนะครับว่าหาโตจริงหรือบ่นะครับอ่าสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้อาจารย์ที่แนะอ่าแนะนำพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมีความสนใจนะครับในการเลี้ยงแพะต้องเริ่มต้นจังไดหรือว่าผู้เริ่มเลี้ยงแล้วเริ่มถอดใจเรื่องการตลาดเรื่องอาหารอาจารย์ที่สิแนะนำจังไดครับ
อืม ก็อ่าอันที่หนึ่งเลยนะครับเรื่องระยะเวลาในการเลี้ยง
ครับผม
บางคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นเหมือนหุ้นนะครับก็คือซื้อปุ๊บก็จะได้ขาย
อืม ครับ
ในระยะเวลาสั้นจริงๆถ้าเป็นเกษตรเกษตรกรตัวจริงเลยนะครับ
ครับ
มันจะต้องมีระยะเวลาอย่างน้อยนะครับอ่าสามรอบการผลิต
อืม
สามรอบการผลิตเนี่ยอย่างอย่างถ้าเป็นวัวนะครับ
ครับ
ก็สามปีถึงสี่ปี
ครับผม
นะครับกว่ามันจะได้สามรอบ
ครับ
บางทีก็ห้าปีนะครับแต่แพะเนี่ยสามรอบของเขาคือสองปี
อืม
คืออย่างน้อยคุณต้องเลี้ยงให้ได้สองปี
ครับ
นะครับเพื่อที่ได้เพื่อที่จะได้รู้ระบบการจัดการ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเลี้ยงแค่ห้าเดือนหกเดือนนะครับซื้อแพะสาวมาผสมแล้วนะครับใกล้จะออกลูกท้อแล้ว
ครับ
<laughs> เลี้ยงมาห้าหกเดือนขายแล้วนะครับพ่อค้ายิ้มเลยนะครับเพราะว่าไปรับแพะที่กำลังตั้งท้อง
ครับผม
นะครับมามาเลี้ยงต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเริ่มนะครับเอาแบบเร็วคนใจร้อนเนี่ยไปหาแพะท้องมาเลี้ยง
ครับ
อ่าแล้วก็ผมขออนุญาตอ่าเพิ่มเติมที่เคยพูดไว้นะครับว่าให้เอาแพะสาว
ครับ
อ่าอายุแปดเดือนคือแพะสาวใหม่ๆเนี่ยมาเลี้ยง
ครับ
ปัญหาเยอะมากนะตอนนี้ปัญหาเยอะมากก็คือหลังจากแนะนำไปแล้วเนี่ยเราประสบปัญหาด้วยตัวเองนะครับก็คือแพะสาวมีอาการที่ว่าหนึ่งไม่เอาลูก
อืม ครับ อืม
ไม่มีนม
ครับ
อ่าแท้ง
ครับ
อ่าจะเป็นปัญหาอย่างนี้แต่ถ้าเราเอาแพะที่เคยมีลูกแล้วนะครับ
ครับ
อ่าอายุแปดเดือนถึงปีครึ่งเขาเคยมีลูกมาแล้วนะครับมันจะง่ายขึ้น
ครับ อืม
อ่าเพราะในครั้งที่สองที่เขามีลูกเนี่ยหนึ่งออกเองได้
ครับ
นะครับไม่ต้องไปคอยไปคอยดูสองมีความเป็นแม่มากขึ้น
ครับ
สามเรารู้ประวัติว่าตัวไหนเคยให้ลูกหนึ่งสองสาม
ครับ
อ่าจะจะดีกับเราด้วยนะครับก็ก็คือตัวไหนให้ลูกแล้วมีนมดีนะครับเลี้ยงลูกดีตัวนี้ถ้าราคาแพงเราก็ซื้อ
ครับ
อ่าครับผม
ครับอันนี้คือคำฝากคำแนะนำเนาะ
ครับผม
นะครับเรื่องการเลี้ยงนะครับมือใหม่นะครับสื่อสื่อแม่ทองนะครับอาจารย์ที่เพิ่นว่านะครับจะประสบความสำเร็จเร็วนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าอ่ากว่าแพะจะโตก็ใช้เวลาประมาณอ่าห้าเดือนนะครับก็สามารถขายได้ นะครับ อันนี้คือคำฝากจากอาจารย์ที่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาศึกษาดูงานมาเยี่ยมมาชมนี่มาได้บ่ครับ
ได้ครับได้มาได้ตลอดครับ
ครับบอกพิกัดฟาร์มเพิ่นได้ครับ
ก็อยู่บ้านโพนสิมนะครับตำบลยางขี้นกอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับก็สามารถมาได้เนาะ
ครับผม
นะครับอ่าโซเชียลติดต่อทางไหน
ก็ได้ทั้งไลน์ทั้ง Facebook ครับ
ครับไลน์อ่า Facebook คือ
Facebook ก็บ้านไร่ชัยทีเลยครับพิมพ์พิมพ์ว่าบ้านไร่ชัยที
บ้าน บ้านไร่ชายทีนะครับก็จะขึ้นนะ
นะครับผม ไลน์ก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับศูนย์
ครับ
หก สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า สาม
ครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับ หรือว่ามาปรึก
ยินดีรับสาย
ปรึกษาเนาะนะครับ
ครับผม
เรื่องการตลาดกันยังปรึกษาได้อยู่
ได้ครับได้ตลอด
นะครับได้ตลอดนะครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์ทีที่ไพฑูรย์ขาวดอกไม้นะครับ ที่เพิ่นให้ผมได้มาร่วมกิจกรรมนะครับ ในวันอบรมนะครับแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์นะครับ อัปเดตการเลี้ยงแพะของวงการแพะนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับ
ครับผม
ได้คุยกับอาจารย์ที่นะครับเจ้าของฟาร์มบ้านไร่ชัยทีนะครับเพิ่นก็ได้แนะนำพี่น้องนะครับถึงการเลี้ยงแพะนะครับและการราคานะครับราคาซุมื้อนี้ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีราคาที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็มีการซื้อขายค่อนข้างที่จะบ่อยขึ้นกว่าเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับนอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้แนะนำนะครับอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับสำหรับการเลี้ยงแพะสูตรประหยัดต้นทุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจอยากเอาไปทดสอบอยากเอาไปเฮ็ดไปใส่กับฟาร์มก็สามารถเอาไปได้นะครับนอกจากนั้นก็ งัวนะครับหรือว่าสัตว์อื่นๆก็สามารถกินได้นะครับเพิ่นว่าคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานนะครับมาเยี่ยมมาชมหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับก็สามารถมาได้นะครับตามที่อยู่และกับเบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้มื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สาวบุรีรัมย์ติดต่อเอ้ยติดตามอยู่นะคะ
ช่วงเปลี่ยนฤดูช่วงเปลี่ยน
ติดตามอยู่ค่ะ
ครับผม
ฤดูจะอันตรายครับเพราะว่ามันปรับสภาพไม่ทัน
ส่วนส่วนใหญ่แล้วจะดูเรื่องวัวใช่
ครับผม
ติดตามที่ดูวัว
เนี่ยเนี่ยอย่างเมื่อคืนฝนตกเนี่ยเช้ามาน้ำมูกเต็มเลย
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ